สวัสดีครับผมนพนันท์ หนุนเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอก ทีมงานลุงชาญใจดี ตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาเก้า นะครับเราก็นำทีมงานมาฉีด โควิด ยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับให้กับลูกบ้านด้านใน นะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังเติมน้ำยากันอยู่นะครับเดี๋ยวเรื่อง ฉีดสองข้างทางก่อนนะฮะเฉพาะร้านค้า สถานที่สาธารณะ นะครับสนามเด็กเล่นสนามออกกำลังกายโย อาราบิกนะครับและส่วนที่ตามบ้าน เดี๋ยวทางทีมงานลุงชาญใจดีจะส่งมอบน้ำยานะครับโดยผ่านที่ตัวผมนพนันท์หนุนเจริญตี๋เมืองเอกก็เดี๋ยวจะเอามาให้กับพี่น้อง ในการใส่ป๊อกกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็รอก่อนสักนิดหนึ่งฮะเพราะว่าน้ำยาก็มีจำนวน จำกัดอยู่นะฮะแต่ก็จะทำให้เพียงพอที่สุดนะครับให้กับพี่น้องทุกๆท่านอย่างเพียงพอ นะครับตอนนี้ทีมงานก็กำลังดำเนินงานอยู่กราบขอโทษขออภัยด้วยนะบางท่านก็ ว่าที่นั่นไวที่นี่ช้าก็พยายามที่จะไปให้ครบทุกหมู่บ้านที่ในเขตดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับแต่ก็ต้องขอความกรุณาสักนิดนึงอาจจะช้าไปบ้างต้องกราบขอโทษขออภัย นะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะนำมาดูแลเพราะความห่วงใยเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นโรคระบาดอยู่ในขณะนี้เราต้องช่วยกันดูแลกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ไม่ไปในที่ในที่สุ่มเสี่ยงนะฮะถ้าใครมี นะครับกระปุกเล็กๆอย่างนี้ก็เป็นเจลล้างมือก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะครับโชคดีมีความสุขและคอยพบกับกิจกรรมดีๆต่อไปสวัสดีครับ
ร้านค้ากับอายุของประมาณ
เพราะว่า อ่าครั้งที่แล้ว มาข้างหน้า น้ำอะไรมันจะไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวนั่นไหมคะ
คนผู้ว่า
เอาเอาของให้เขามาหน่อยของให้แม่มาหน่อย
เดี๋ยวท่านประธานพาเดี๋ยวพาฉีดหน่อยนะพาฉีด
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
อ่าพาฉีดอ่า พื้นที่สาธารณะก่อนเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวเวลาที่เรามีมีน้ำยาพอเราจะให้ประกาศแล้วก็ให้ลูกบ้านนำขวดมามาฉีด อีกครั้งหนึ่งเอ้ยมามาขวดมารับแล้วก็ไปฉีดที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง เป็นของลุงชาญใจดี นะครับมาจากอบจจังหวัดปทุมธานีโดยท่านรองฝนสกลวันวงแจ้งมาช่วยดูแลด้วย ต้องการจะดูแลพี่น้องประชาชนในการห่วงใย ให้โรคระบาดตัวนี้หายไปให้หมด นะหรือไม่ก็เบาบางลงให้ควบคุมได้ต่อไปนะครับเดี๋ยวประธานพาฉีดเลย
เดี๋ยวจะให้มาร์คหาได้ไหม
นะครับ ได้ได้ได้พี่มาร์คไม่